ใหญ่อยู่ตัว ของลุงน้อยใหญ่ปานนี้บ่ สูสีกันนี่บ่
โอ้ยจะบ่ถือว่าโอ้ย
โอ้ย
โหแท่งแล้วเฮ้ย
ก็ซ้ำนี่ก็โอเคละด่างหนึ่งนี่
ถ้าเบิ่งดังนั่นว่ะ
ด่างนั่นอีกถัดไป ด่างหน่อยไหลไปโอ้ย ยั่วๆเลยตัวนี้ คักปานนี้ตัว เอากำมันแข็งเอามาจุ่มน้ำแข็งเอามาจุ่มน้ำมัน
มันจุ่มเนี่ยมันเอาเลยเฝ้าเฮ็ดเฝ้าบดรถ
<laughs> เนี่ย
เอากูจะบดกับผู้เฒ่าอ่ะ
สวยๆ
มันตรงลงมันฟูลง
สั่นลงลงมึง
เนี่ยระวังตัวใหญ่กับตัวหน่อยตัวใดสิหลาย ตัวนี้ละห่าง
ตัวนี้ที่บ่
แม่น
อือ
เลยย่าง ปลาหน่อย ถือว่าสองอัน
อือ
ว่าทีก็ห่าง
สวยเลยว่ะ เอามา
ย่างว่าถือกลางปลาไข่ว่า
เสื้อเร็ว
เอามันออก มันแห้งมันปวดยาก มันแข็งง่าย
พวกไปเล่นบั้งไฟได้บั้งไฟมาอีกบ่ยัก
เฮ็ดแต่ก็ไปเรียกว่าจะออกนี้จากบ้าน
สวยเลย หมานหมาน
ไปเรียกไปยังจอดจะฟังโทรศัพท์เนี่ย
ซ้ำสิกิน คักคักคัก
เอาเมียบ่ไปเถอะเนี่ย
ใส่ได้บ่
ไปเลย
ใส่ลงไปพี่น้องนี่ ตำเครื่องกำยังเติมน้ำแน่หน่อยอู้ดินี่ แซ่บ
โอ้มาเขียนพอมัน
อู้ เดี๋ยวพ่อ
พอ
เร็วมากว่ะ
มันเมียมันบ่มา โอ้ด้วย
โอ้ โอ้เลย โอ้จะเสีย ทานไปยังแซ่บ เอาใส่น้ำปลาแดกลงไปจ้า เอาแบบไม่ไหม้ครับกึ๊บพอดีเลย หอมกินใหม่ทั้งปุ่นหน่อยหนึ่ง โอเคโอเค เอา
ได้ที่ละ
อ่ะ ปลา กินอึ่งแล้วว่ากินปลาบัด คือบ่ล่ะตัวใหญ่บ่
ได้อยู่ดอกเสือ อีกเบิ่งลองเบิ่ง
อ่ะอีพี่นี่ก็ หาปูหาปลาอยู่สระปลาซิว นี่
ซื้ออยู่เดียด เอาหมวนหนึ่งมาสู่เอา
มาเฮ็ดเอาเอง มา
แม่น
บ่ได้ซื้อเป็นแบบเขาเรียกเป็นในเป็นหยังบ่
ถ้าซื้อเป็นหม้อแข็ง
บ่
500นี่น้อยหนึ่งค่อยแย่
มันบ่ยาว
แต่ถ้าซื้อมากลางกินก็บ่เป็นหยัง
โอ้ เออ
แต่คือโตบ่ซื้ออยู่ตัวบ่รู้เฮ็ด
เออ
เอาเฮ็ดกินเท่าไหร่
ซื้อแบบอันนี้มาเลย อ๋อนี่เลย จากใส่แล้วหว่าน ไล่แล้ว โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัว ของลุงน้อยใหญ่ปานนี้บ่ สูสีกันนี่บ่โอ้ย
โอ้ยจะบ่ถือว่าโอ้ย
โอ้ย
โหแท่งแล้วเฮ้ย
ก็ซ้ำนี่ก็โอเคละด่างหนึ่งนี่
ถ้าเบิ่งดังนั่นหวาน
กระด้างนั่นอีกถัดไป กลางไว้ไหลไปโอ้ย ยุ่ยๆเลยตัวนี้ คักปานนี้ตัว เอากำมันแห้งก็มาจุ่มน้ำแห้งก็มาจุ่มน้ำมัน
มาจุ่มเนี่ยเอาเลยฝ่าเฮ็ดฝ่าปดก่อน
<laughs> เดี๋ยวอด
เอาไปปดกับผู้เฒ่าเอา นี่ไง
ว่าเนาะ
นี่ไปกลางตัวขึ้นนั่นน่ะ เอ้าหอย
แล้วหอยเที่ยงที อุ้ยสวยอยู่พี่น้อง
ตามที่นิดปลาตัวใหญ่หลายปลาตัวใหญ่มันหลาย
เอาสองตัว สองไอ้ เขานะสองด่าง ครับแดดแห้ง เออสองด่าง อ่ะไปปลดกันเฮาไป โอ้ยสวย
เอา มันตรงลงมันถูลงนี่
สั่นลงน้ำมัน
เมื่อเนี่ยระวังตัวใหญ่ก็ตัวหน่อยตัวได้สิหลาย ตัวนี้ตาห่างเนี่ย
ตัวนี้ที่บ่
แม่น
อือ
ตัวนี้กลาง ตัวปลาหน่อย ถือว่าสองกัน
เอ้ย
ถือว่าตีก็ห่าง
สวยเลยว่ะ นี่ เอามาดิ
ตัวนี้กลางว่าถือว่ากลางปลาไข่ว่า
สั่นออกเลยตัวใดออกมันออก
เร็ว
เขาแห้งมันปวดง่ายมันตัวนี้เปียกง่าย
มาอีกแล้ว
ตันที่ล่ะ เฮ็ดเที่ยว
สั้นเอาบ่
ตันก่อนจะปวด
อัน
เอ้ยป่า เอา อีหลี่สิน พูดว่ามันเฮ็ดปวกมันก็หน่อย ขาวๆอยู่ก่อน
เก็บอยู่เก็บมันปวด
ไปเก็บ
เขาเป็นปูน
คักๆๆๆเอ้ย
ปลาซิว
เอาเก็บก่อนครับพี่น้องบัดนี้
เที่ยงอันพอยเปิดแล้วเราลาถ้าข้าวยายล่มม้วนตัด
เอาบ่
นั่น
โอ้ย
วานขายแต่ขายจัก300อยู่ขายอยู่ว่า
ดี
บ่มันเลือกเอาสนั้นดีไข่มีตัวหนึ่ง800นั่นเออใหญ่
เออ
เพิ่นออกเงินกินกินเนี่ยนะกินกัน
กว่าหมู่
เออย่อมเย่าแล้วนะ
กินก็กิน
เจ้าของเลี้ยงยังในขาอยู่ว่ามันบ่แล้วว่า
มันอายกัน มันบ่มันเลี้ยงแล้วมันเห็นบ่เป็นตะขาเด้
เออไปขาวเองว่า
เอา บ่คือไก่คือกาเด้ อู้
แล้วพวกผู้ชายไปเบิ่งไฟหมดเพิ่นว่า
เออ
มือไฟมันก็สนุกหนอวะด้วย
ด่างที่สอง ด่างที่สองยางหมานเฮือน
บ่มีจักคน
มือไฟมันก็สนุกหนอ เมียบ่อยู่หนูกะละเด้อจริงเนาะ
ไปผัวไปเบิ่งบั้งไฟแต่ว่า
ซุ่มผู้หญิง
ซุมผู้ชายไปผู้หญิงก็กินกันทีละโอ้ยเตือนแฮง เผลอๆพวกไปเล่นบั้งไฟได้บั้งไฟมาอีกบ่จัก
คิดแต่จะไปเมียบ่จะออกกินจากบ้าน
สวยเลยหมาน
เมียบ่เห็นยังจอบจะฟังโทรศัพท์เมียเด้อ
ซ้ำสิกิน เฮ้ย คักคักคัก
เอาโทรศัพท์เมียคุยกับไปเถอะเนี่ยไม่ฟัง
เอาเก็บเบิดก่อนบัด
มันเป็นแต่จะว่า
โอเคเจอกันบัด
เดี๋ยวจะลองใส่สายคือว่ามันตึกดังๆลองมันที่ถือมันที่มี
เออเอาไปใส่ไว้
ไปเบิ่ง
มันไปเอาไปกินไป
คือ
ต้องไป
บ่ตัวห่าง
บ่ มันโคตรโคตรกว่าบ่ลง
โอ้ย สวยอยู่พี่น้องปลา ไปเลย
ไป ไป
ไป เจอกันข้างบนบาด ประกอบเมนูเที่ยงมื้อนี้เรียบร้อย เอา สองด่างพอได้จวดอยู่พี่น้อง เอา อาหารเที่ยงของมื้อนี้หากินสืบมื้อ เออ นี่สาหน่วยนี่ พอได้เล็มอยู่ อ่ะ เฮาไปเจอกันเมนูข้างบนบาดนี่ บัดนี้ก็สิว่ากัน อูกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ เฮา โอเค เดี๋ยวไปตามสหายก่อน เอาละ เมนูมื้อนี้ อ่ะ หลังจากเฮาไปใส่มองมา เฮาก็มาเซาๆ ล้างมันก็พอ ตำเครื่อง ใส่สักเล็กน้อย เพื่อความหอม สิหมกนะ หมกอูกิน เออ น้าออมากินนำติล่ะ น้าอออยู่ไส โทรเข้ามา เออ
เอาไปสิบ่ครับ
เอาบ่กินซั่นบ่ มา สร้างว่าติ โอ้ย ของแซ่บเด้นี่ โอ้ย บ่กินก็เสียใจแล้วครับ
เขาว่าตกมือบ่กิน เขาก็ยังว่าบ่กิน บ่ว่า
โอ้ บ่เสียใจเลยบ่ เออ แต่เขาบ่ให้กิน KFC สิกินอันนี้สิเครียดแฮงเลยนี่ อาหารพวกอาหารทะเลสิ ปลาหมึก ปลาหมึกนี่บ่ให้กินนี่สงสัยเครียด
มึกบ่ได้
บ่ได้บ่
มันสิไปจับกระปุ่นนี่ล่ะ
โอ้ สิปานใดเนาะ ก๋วยจั๊บกระปุ่น
มันแต่กระปุ่นมักยำ มัก
โอ้ ยำตำซั่วนี่บ่
มักยำเลย
โอ้ เดี๋ยวมีเงินก่อนสิซื้อ
บ่ให้กินก็ได้
เดี๋ยวสิซื้อ มีเงินก่อนสิซื้อเครื่องมาตำยำแซ่บ อยากเลยว่าสิเฮ็ดกินจักเทื่อบ่ได้เฮ็ด แม่นยำใส่เนาะ โอ้ หัวมากก็อยากเลยล่ะ เดี๋ยวมีโอกาสก่อน มีเงินก่อนว่าซั่น เออ เฮ็ดยูทูบก็บ่ได้เงินของเขาจักเทื่อ จักเขาเฮ็ดแนวใด เฮ็ดไปซั่นล่ะ โอ้ย โอ้ย ครับ ต่อแต่น้อยใจ เขาก็เฮ็ดปังเอาปังเอาแต่ เนาะ เฮ็ดไปนั่นล่ะ ของมันเทยทายอยู่ทุกมื้อเนาะ เห็นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็อดใจบ่ไหว เอา โอเคพี่น้อง ตำเครื่องเรียบร้อย เข้าสู่กระบวนการ ใส่หยังอยู่บ่ กะเพราไป
ใส่แดง
อีตู่ก็มีอยู่เด้
เอามา ใส่อีตู่ ใส่หอมกระโดด ใส่หอม
เออ เอาอยู่บ่ล่ะ
เอา
ได้ๆ เดี๋ยวไปเก็บมา เชฟเพิ่นบอก อีตู่ซึ่งจะหอม โอเค ไปเบิ่งก่อนได้ล่ะ จักมีบ่มี ว่าไปซื้อ ดอกพอได้เล็มอยู่นี่ ผักอีตู่เอามาปลูกไว้หลายต้นอยู่เด้อ แต่ว่ารอดบ่กี่ต้นมันแล้งแฮง เอา มีกะเพรา มีตู่ เอาได้อยู่ดอกนี่ เล็มเอานี่ เอา จวดพี่น้อง เอาได้มาล่ะ พ่อครัวตัวจริงเพิ่นเนี่ย ยากเวียกไร่เวียกนาเพิ่น ไถนาอยู่ซั่น เลยเอาพ่อครัวในตำนาน <laughs> เพิ่นกำลังสิวางตะพีก็บ่ได้วางง่ายดอก นี่ใส่ลงไป ปูน้ำปลาปลาแดก ตัวปรุงรสชาติลงไป ผงนอกผงนัวว่ากันไป อันนี้ดิใส่ได้บ่
ใส่เลย
ใส่ลงไปพี่น้อง นี่ ตำเครื่องตำหยังเติมน้ำนิดหน่อย อูเด้นี่ แซ่บ
โอ้โหมามันเกลียดได้พอมัน
อู้ ผมเกลียดให้พ่อบ่
เกลียดได้พอ
เลยบ่มาว่าเถาะ
มันอยากมันบ่มา โอ้นี่ว่ะ โอ้โหนี่มองหา โอ้
หกเด้อ
มันจะบกดอก
โอ้ยแป๊บเดียว
มันจะเดียวดอก ไปใส่นั่น ยังหน่อยก็บกก็ว่าแต่จะคนมัน
คนก็แหลกนี่
บ่โดนดอก ถ้าดับสมพอดี
ตัว
โอ้โห บอกว่าตอนเด็กหมอให้กินสุก หมอเคยบอกว่าให้กินสุก
ให้กินสุก เพราะว่าเนี่ย โอ้ย เมียบ่ต้องจี้ก่อนบ่ <laughs> เอาใส่เกลือเล็กน้อย อ่านพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้หรอก
บ่ได้
เดี๋ยวว่าน้ำมันก็เข้าไปมันก็
เอาตัวปลาเขายังก็ชึบลงตัว
แม่นเขาจะคนมันโอ้ยตัวเอง
ถ้าคนนี่โอ้ยไปเลยล่ะ นี่เลยเฮ็ดปลาซิวห้ามคนปลาหยังก็ซ่างน่ะ ตัวนี้เขาก็บ่ค่อยอยากคนกันดอก ถ้าบ่เป็นปลาเนื้อแข็งปลาพวก ปลาเนื้ออ่อนจังซี่ยาเด็ดขาด รับรองว่าได้กินป่นอยู่แล้ว ปลาป่น เอารอส้มตำพี่น้องมา จวดพอดีกันบ่ นั่น
พอดี
เฮ็ดเรียบร้อย โอเคพี่น้อง อันนี้
โอ้ย หยอกกันเลยตัวนี้ โอ้
อันนี้อู้ให้เราย่านี่ ติดแล้วละนั่น
มันบ่มีเสียง
มีเสียงมันบ่ครึ่งขึ้น เอา
หยอกได้สุดตัวนี้เลย ตัวนี้มันเสียแล้วบ่
เสียแล้ว เขาเรียกมันเทือนกันซื่อ
มันเสียแล้วอะไร
เขาก็จะยังพังแล้วมันดุนแล้วเนาะ
กินแล้วเอามาคล้องคน
อันนี้แม่นแกเป่าขาดออกดี แต่ก็บ่ขาดออกถึงก็บ่ดี
เพิ่นสิมาหากินแถวพี้อยู่เพิ่นว่า
ปีมันเดียวอื่นพาลงน้ำ
บ่
เดี๋ยวลงบ้านเด้อ บ้านน้ำหัวเดียวก็ส่วงใจดี
อ๋อ
โอ้ยน้ำหัวเนี่ยเขาส่วงใจแฮงเนี่ย ม่วนอื่นเขาบ่มีปัญหาเลย
ตำบักหุ่งเฮา
ม่วนสูงเพิ่มม่วนเขาบ่มีปัญหา เขาส่วงดี
อ่ะ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ นิดหน่อยแซ่บๆ นิดหน่อยนิดหน่อยบ่ใหญ่ บางเทื่อตำหลายก็บ่เบิด ขนาดตำกับพ่อบางเทื่อบ่หลายก็เหลือ อ่ะ ตัวนี้นิดหน่อย กินสามคนเนาะ เตี้ยก็สิบ่มาดอก มันบ่ขึ้นมาดอก ตามงานมันก็โดนแล้ว คันมาก็เห็นแต่ลายถ้วยแล้วอะ <laughs> เงินเนาะ
คือว่าเรียนทำงานต้องเงินก่อน กิน
เออ
อะไรโอ้โห
วางเงินก่อนเลยเว้ยเนาะ
โอ้โหอยู่ก่อนมันสิบ่กินมันเติมตัวนั้นดิ
โอ้
ตัวเรือนะมันจงเลย
เออก็สิแม่นล่ะจังว่าถามเพิ่น
มันคือว่าสู้ผมมันทันของมัน
เอามันก็ใกล้สิได้ที่แล้วพี่น้อง
เราอยากงานบ่อยู่
เออเราอยากมื้อเช้านี่เอาบักนัดให้แหน่แล้วอ่ะ
นี่
หรือว่าจะเอาไข่ปลาให้เพิ่นหมกไข่พอดีเลยล่ะนี่ ว้าวพี่น้องอุ้ยพอดี
ว่าพอดีเหรอ
นั่นแหละพอดีแล้วว้าวว้าวนี่สูตรอูปลาซิวปลายังไงนะพวกปลาเนื้ออ่อนพวกยังเขาบ่อยข้นแล้วมันข้นแล้วมันแตกมันมุนอูก็ถิ่มไว้จังซี่เลยคันไผอยากเอาไว้โดนเพื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กับข้าวแกมจังซี่ก็ใส่น้ำจังซี่หลายๆเดี๋ยวมันก็หอมหมกเนื้ออ่ะปิดฝาพี่น้องอันนี้มันนี่เนาะมันหอมเอิ้นมันหอมในหม้อเอ้ยสีสันน่าทานเลยนี่อุ้ยเด็ดเด็ดเด็ดอ่ะวันนี้เซลก็สิตำบักหุ่งกินกับเฮากับข้าวเที่ยงมื้อนี้ตำบักหุ่งมานี่เปลี่ยนไปว่างั้นก็กินอึ่งแม่นบ่ล่ะกินอึ่งกินปูกินก็ส่ำนี้แหละวิถีอีสานเฮาหากินไปสืบมื้อแล้วแต่สิหาได้เอาตำ
มาเดี๋ยว
พอจะมีบักนาวแซ่บอยู่ดอกกับชูรสทานไปยังก็แซ่บใส่น้ำปลาแดกลงไปจ้าเอาแบบไม่ไหม้ครับกึ๊บพอดีเลยหอมกลิ่นไหม้ทั้งก้นหน่อยหนึงโอเคโอเค
เดี๋ยว
เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ก็ฝากส่องสมปีสมปุยให้เด้อนี่ตำบักหุ่งเฮาฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วเอาแตงใส่ปลาซิวกันเฮาเอาตักกันทีละแก้วตักไว้มันสิมุนบ่เป็นตัวนี่คอยตักฟึ่ม
เอาก่อนบ่ทำเนาะ
ซำนี้ละเรียบร้อยพี่น้องบาดนี้มาแซ่บมานัวนำกันเด้อครับเด้อ
ของคุณหมอบ่ได้จิ้ม
ยังไงก็มีอูปลาซิวแล้วก็นี่มาฝากส่องให้เด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามครับนี่โอ้ยสีสันแมวคือกินอ่ะแซ่บๆนำกันเดี๋ยวกินเพื่อครับพี่น้องมานี่คักคักคักเอาจะตัวเที่ยงมันเรียบร้อย
หมอหมอจิ้มบ่หมอหมอ
ดูหัวบ่เอาที่มีกินใหม่ๆเนี่ยเพราะว่าอ๋อมันสิมาอยู่มันว่าเดี๋ยวเอารถไปเฮ็ดมากก็ได้ลงเอาเด้อ เด็ดเด็ดเด็ด
เหนียวบ่ มันติดปานบ่ เหนียว
เออ มันว่าเป็นหยังน่ะ มันเหนียว จะไปเฮ็ดฝาน มันว่าปรับไถบ่ลง
มาอย่างก่อน
คือสิบ่อยู่ คือสิบ่
เห็นมันคออยู่ตอนไปปอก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 ของเพิ่นน่ะ
คอยังมัน
ฝานมันน่ะนะ มันเฮ็ด อื้อหือ เอ้ย
มันสิ
เอาล่ะ ยังถูกต้อง
บ่ทำละ
เอา เดี๋ยว